ทีนี้ไปฟังความเห็นจากผู้สังเกตการณ์ผู้เฒ่าแล้วกัน <laughs> ผู้เฒ่าที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นห่วงทั้งสองคนเลยนะคะคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ออกมาแสดงความเห็นถึงวิวาทะที่เกิดขึ้นระหว่างกันจอมพลังกับคุณไอซ์คุณชูวิทย์บอกว่าคุณกันเนี่ยระวังจะเป็นฮีโร่ตกม้าตายด้วยความเป็นห่วงนะ
ค่ะ ค่ะ
คือการทำอะไรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังส่วนคุณไอซ์นะคะคุณชูวิทย์บอกว่าสอบผ่านมีตัวตนทำให้ประชาชนเห็นว่าหน้าที่ของผู้แทนเป็นอย่างไรค่ะ
อันนี้คือสอบผ่านในฐานะสสนะ
สอบผ่านในฐานะสสนะเอาไปฟังความเห็นจากคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองพูดถึงทั้งสองคนเลยนะคะโพสต์ข้อความใน Facebook ระบุว่ากันจอมพลังและไอซ์รัชนกทั้งสองมีวิวาทะกันผมขอแจมสักหน่อยโครงสร้างอันบิดเบี้ยวของสังคมไทยที่ไม่สามารถพึ่งพาบรรดาข้าราชการหรือหน่วยงานรัฐได้คนไทยจึงต้องการฮีโร่เสมออันนี้คุณชูวิทย์มองภาพใหญ่กว่านะทำไมเราถึงต้องมีคนแบบคุณกันจอมพลังต้องมีฮีโร่คุณชูวิทย์บอกว่าก็โครงสร้างของบ้านเรามันบิดเบี้ยวไม่สามารถพึ่งพาบรรดาข้าราชการได้ทุกเวลานาทียิ่งเรื่องของประเทศชาติดินแดนเป็นเรื่องใหญ่เขมรจะสร้างกับไทยได้ไงหรือไม่ฮีโร่ก็มาในคราบของการช่วยเหลือสังคมที่ขาดแคลนหลากหลายไม่ว่าการร้องเรียนเรื่องราวต่างๆที่เป็นประเด็นบาดใจสังคมคนตกทุกข์ได้ยากคนไทยเราใจบุญสุดๆต้องยอมรับนับถือน้ำใจต่างประเทศไม่มีฮีโร่แบบนี้หากเป็นสังคมตะวันตกตัวใครตัวมันหรือบางทีฮีโร่ไทยยังแสดงตัวช่วยเหลือเรื่องสาธารณประโยชน์ต่างๆซึ่งในสายตาของสังคมไทยย่อมมองเป็นเรื่องดีตามประสาคนไทยน้ำใจงามแต่เรื่องชายแดนไทยเขมรหากเรามีกองทัพที่มีงบประมาณทางการทหารมากมายมหาศาลทำไมเราต้องมีกันจอมพลังมาขอเงินบริจาคไปช่วยชายแดนทั้งยางรถยนต์ไปถึงอุปกรณ์ที่ดูแลน่าจะดูเหมือนเป็นงานของรัฐบาลและกระทรวงกลาโหมในการจัดสรรสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วเนี่ยคุณชูวิทย์ก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะเอ๊ะทำไมต้องรอคุณกันมาบริจาค
ค่ะ
ทั้งๆที่เรามีกองทัพมีกลาโหมอยู่
แล้วก็มีงบประมาณด้วยนะคะ
คุณชูวิทย์บอกว่าเราควรต้องพึ่งให้รัฐทำงานปกป้องเขตแดนประเทศมากกว่าฮีโร่เพียงคนเดียวหรืออาจเป็นงบราชการที่ไม่เกี่ยวข้องงบทหารมีหลายแสนล้านอยู่อาจชักช้าไม่ทันใจที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่ากันจอมพลังทำไม่ถูกผมต้องชื่นชมคนเสียสละให้สังคมช่วยกันคนละไม้คนละมือแต่ในฐานะประชาชนเราต้องให้รัฐบาลและกองทัพทำงานที่ได้รับมอบหมายมีพร้อมทั้งอาวุธยุทโธภัณฑ์ปกป้องเขตแดนให้ประชาชนและมีงบฉุกเฉินซึ่งมีมากมายทุกกระทรวงมากกว่าให้กันจอมพลังทำคนเดียวดูเปล่าเปลี่ยวเหงาใจชอบกล กันเนี่ยควรไปทำงานในเรื่องของสังคม
อืม ค่ะ
เป็นตัวแทนคนถูกหลอกลวงการเข้าไม่ถึงกระบวนการยุติธรรมหรือว่าถูกข้าราชการกลั่นแกล้งมากกว่าเรื่องชายแดนนะคุณชูวิทย์บอกว่าส่วนเรื่องของเงินบริจาคเอาเป็นว่าขนาดหน่วยงานรัฐมีการตรวจสอบมีสตง.
ยังรั่วไหลตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจนถึงประเทศ ไปจนถึงวัดวาอาราม จะพระจะครูก็ไม่เว้น
อืม
มีคนเกี่ยวข้องถูกฟ้องว่าทุจริตคอร์รัปชันศาลตัดสินจำคุกกันไม่เว้นแต่ละวัน เมื่อมีเรื่องของเงินเงินทองทองบริจาค มักจะมีเรื่องให้ติฉินนินทาอยู่เสมอ และคนถูกจับได้ไล่ทันหลังได้รับเงินบริจาคมากๆ ก็เหมือนกันที่ยักใส่กระเป๋าก็มีอ่างต้องกินต้องใช้มีลูกน้อง แต่ตอนขอบริจาคบอกว่าให้ไปทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย จึงควรงดเสียดีกว่า คิดเอาว่าทำได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเถอะ ประเทศชาติไม่ใช่ของเราคนเดียว ผู้กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ เมื่อถึงเวลางานของหน่วยงานรัฐทุกหน่วยต้องประสานกัน เพื่อดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบ หรือปกป้องอริราชศัตรู อันนี้พูดถึงคุณกัน
อืม
แล้วคุณชูวิทย์มองภาพใหญ่เลยนะว่า
ค่ะ
เรามาตั้งคำถามถึงภาครัฐดีไหมว่าทำไมต้องเป็นคุณกันนะทั้งๆที่งบประมาณก็มี งบฉุกเฉินจะบอกว่าเบิกช้ามันก็ควรจะมีไม่ต้องรอคุณกัน
อืม ค่ะ ก็พยายามจะเตือนไปถึงเรื่องเงินเงินทองทองมันไม่เข้าใครออกใครนะพอถึงเวลาตรวจสอบขึ้นมาก็เดี๋ยวจะมีเหตุผล1
ค่ะ
2 3 4ไปอีกขนาดพระน่ะ เงินยังเข้ากระเป๋าเลยนะคุณชูวิทย์ก็ออกมาเตือนนะคะว่าเอ๊ะคุณกันลองไปดูในหน้าที่ของที่จะช่วยเหลือสังคมไหมช่วยประชาชนโดยที่ไม่ยุ่งกับเงินบริจาคหรือเปล่านะคะ
<laughs> เงินมันเยอะเนาะ ภาคสังคมไป ค่ะ ทีนี้มาถึงคุณไอบ้าง คุณชูวิทย์ก็พูดถึงคุณไอรัชนกศรีนอกสสพรรคประชาชน
สึกว่าท่านไม่ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรผิด
คุณชูวิทย์บอกว่าไอเนี่ยเป็นสสสมัยแรก ถือว่าสอบผ่าน เพราะมีตัวตน แสดงหน้าที่ให้ประชาชนเห็นอยู่หลายผลงาน ส่วนคนไม่มีหน้าที่อยากช่วยก็ต้องช่วยให้เหมาะสม ไม่ใช่ทำเกินหน้าเกินตา เกินขอบเขตบริบทของคนที่อยากช่วยสังคม หากถูกตรวจสอบก็อย่าได้น้อยใจ เมื่ออาสามาทำงานจิตใจต้องแข็งแกร่ง ต้านคำถามข้อสงสัยได้เส้นทางของฮีโร่ย่อมไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ บางครั้งทำดีแต่ได้ของหิน จึงต้องวางตำแหน่งฮีโร่ให้เหมาะสม อย่าไปตกม้าตายเหมือนฮีโร่เก๊ หลังจากที่ข้อความดังกล่าวของคุณชูวิทย์เผยแพร่ออกไป ปรากฏว่าหลายคนเข้ามาแสดงความเห็นอย่างกว้างขวางนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเห็นด้วยกับชูวิทย์นะ มองเป็นกลางๆบอกว่าอยากให้กำลังใจทั้งคุณกันด้วย แล้วก็คุณไอด้วย
ค่ะ
แล้วก็มองบริบทของสังคมมากกว่า จริงๆก่อนหน้านี้คุณเท้งณัฐพงศ์ก็ออกมาตั้งคำถามเหมือนกันนะว่าเข้าใจบริบทของคุณกันน่ะมันคือภาพประชาชนที่รอรัฐไม่ได้เลยอ่ะต้องออกมาแสดงตัว
อืม
แต่คำถามคือกองทัพรัฐบาลเนี่ยควรจะออกหน้ามากกว่าคุณกันหรือไม่
ค่ะ ก็หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าถ้าระบบดีการเมืองดีรัฐบาลดีประเทศนี้จะไม่มี หน่วยงานแบบเหมือนคุณกันจอมพลังอ่ะไม่จำเป็นต้องมีฮีโร่
ฮีโร่เนาะ คือทุกคนก็เป็นประชาชนไม่ต้องลำบากคุณกันขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ อืม